สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ ซี อี โอ ลุยสวนค่ะ อี พี นี้ไนท์พลาดไม่ได้เลยที่วันนี้เราจะมาที่สวนลำไยนะคะ ซึ่งสวนลำไยตรงนี้จะอยู่ชายแดนของเชียงใหม่กับลำพูนพอดีนะคะอำเภอบ้านธิค่ะ เป็นไร่ที่เขาใช้อัลตราซอยมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆเขานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำหวานรออยู่ข้างในแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ๆนะคะ เจ้าของสวนลำไยกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้เขาแต่ละคนแนะนำตัวกันเลยดีกว่าว่า แต่ละท่านชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของไร่กี่ไร่กันนะคะ เริ่มจากพี่ท่านแรกเลยนะคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อประพันธ์สุยะเหล็กครับ มีสวนสี่สิบกว่าไร่
สี่สิบกว่าไร่นะคะ พี่ประพันธ์นะคะ พี่ท่านที่สองค่ะ
ครับผมเจริญมหาไม้ครับ มีสวนลำไยประมาณหกไร่กว่าครับ
อ๋อหกไร่กว่า
ไร่นะคะ ท่านที่สามนะคะ
ครับผมขมูลภวนัทเป็นอาสาสมัครชลประทานเขื่อนแม่กงอุดมธาราตอนสี่เลยครับ
โอ้นะคะ
อ๋อเป็นคนดูแลน้ำให้กับสวนลำไย
ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่าค่ะ แล้วคุณพี่อีกท่านล่ะคะ
ผมอินวันสุริใหญ่มีสวนประมาณห้าไร่
โอ
อ๋อทำสวนประมาณห้าไร่นะคะ
้ นะคะ อันนี้ก็เราก็อยู่กับคนที่ใช้นะคะ ตัวจุลินทรีย์ของเราเลย เดี๋ยวเรามาฟังดูนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกับไร่อื่นๆนะที่ไม่ได้ใช้ยังไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยวขอถามก่อนค่ะ ทุกสวนนี่ปลูกลำไยสายพันธุ์เดียวกันไหมคะ
ส่วนมากพันธุ์เดียวกันนะครับ
อ๋อ พันธุ์เดียวกันกะเจ้า
ครับ ดอครับ
พันธุ์อะไร
พันธุ์อีดอกะ อ๋อ ลงปลูกเตือหนึ่งเนี่ย พอมันใหญ่ไหมอะค่ะ กี่ปีมันถึงจะเก็บเม็ดได้ เก็บลูกได้
อ๋อเก็บหน่วยได้อย่าง
ห้าปีครับ
ประมาณห้าปีอะ
ห้าปีอ๋อแล้วหลังจากนั้นก็เก็บได้ทุกปี
สี่ห้าปีเริ่มเริ่ม
ครับ
เก็บได้เลย
สมมติว่ามกราเก็บไปแล้วหนึ่งครั้ง เราจะกระตุ้นให้เขาออกอีกในระหว่างปีเนี่ยทำไหมคะ
ส่วนมากผมบ่ทำกัน
อืม
จะรอมันปรุงรอบสาม
ก็คือต้องรออีกปีหนึ่งเลยรอบหนึ่ง
ถ้าเราไปเก็บนอกฤดูเนี่ยเพราะว่าหนึ่งการปรับความสมดุลของต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ได้ระบบของมัน ครับมันต้องมันต้องมีเทคโนโลยีหลายอย่างมาเสริมตัวเพื่อว่าจะปรับต้นไม้ให้มันเข้าสู่สภาพปกติ
อืม อืม
หมายความว่าถ้าว่าเอาลูกมันออกระยะเดือนนี้ ก็ต้องปรับต้นปรับพื้นที่ปรับอย่างให้มันให้มันโป่งออกมา
ประมาณอย่างน้อยหกเดือน
มันโป่งออกมาแล้วอ่าหกเดือน
มันพักตัวของมันหกเดือน
มันพักตัวของมันนะครับ
อื
เขาเคยบอกว่ามันสามารถทำได้ด้วยจุลินทรีย์คุณนวลเลยอยากจะรู้ว่าได้เคยลองแบบทำแปลงสาธิตไหม
อันจุลินทรีย์ตัวนี้เพิ่งกำลังเพิ่งทำกันมาปีนี้เนาะ
อื มเขาก็จะบอก
แล้วแล้วจะได้ถึงตัดสินใจใจอะเจ้า
ไอ้ป้าใส่สวนพุ่นสวนนะเปิ้นเปิ้นแนะนำให้ไง เจ้าของสวนเปิ้นแนะนำให้ผมก็พอด้วยเปิ้นอย่างเปิ้นก็ดูง่ายเหมือนกัน
อืม
อ๋องามเพราะตะกี้น้องอู้กับเอ่อ ลองแดงคนว่าส่วนที่ใจมาก่อนนี่พอถึงเวลาตัดปีนี่กิ่งฮักเลยก็มีนะลูกดกขนาดเนี้ย
ครับ
ส่วนผมมันมีพุ่นแปลงที่แบบแบบได้ใจน้ำเลยแบบมีน้ำเลย
อ๋อ
ผมเอาไปทดลองได้สามเดือนแล้วนี่ผมเดินเนี่ยผมพ่นละข้างตอนนี้เขาคิดว่ามันแบบใบมันจะสดชื่นอะไรเลยขนาดแบบได้ใส่น้ำ
อืม ใช่คุณพี่บอกว่า ปกติแล้วเนี่ยใบจะเป็นสีน้ำตาลกรอบไปเพราะว่าแรงมากแต่ตั้งแต่ใช้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยคือใบเขียวชอุ่มเหมือนเขามีน้ำของเขาเพราะว่าตัวจุลินทรีย์มันเก็บน้ำของตัวเองไว้
มันอยู่ได้
ผมว่ามันมันอุ้มน้ำได้ดีนะครับ
อุ้มน้ำได้ดียิ่งที่แรงๆค่ะประหยัดน้ำเนี่ยใช้จุลินทรีย์เนี่ยดีมากเลย
ปีที่แล้วไม่ได้ใจเนี่ยกับปีนี้ตอนนี้เปรียบเทียบเป็นไงคะเม็ด
ก็ดีอะเพราะว่ารู้สึกมันควนพังนี่มันใบมันของขนาดเลยอะ แต่รู้สึกว่าใบมันใบมันดีสู้ผิวมันอย่างมากเลย ก็ดี
อืม
อืม
ตอนนี้พอใจขนาดครับโซนที่ผมมีน้ำผมผมมาใจผมมีห้าหกแปลงผมใจที่แบบมีน้ำครับ
ยังไง
ทดลองใจตัวนั้นรู้สึกว่าโอเคแล้วครับ
อืม ไปลองกับแปลงหินเลยไม่ต้องมีน้ำเลย
อยาก ครับครับเออ ผลเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว ตอนแรกใบใบมันถ้าถ้าเดิน มีนาเนี่ยนะมัน ลำไยให้แบบได้กินน้ำใบมันจะเหี่ยวจะเหลืองแล้วจะเสาลงแล้วลูกจะตายแล้วสลัดไปแล้ว
จะเหลือง
ตอนนี้มันยังเขียวซุ่มอยู่เลย
อืม
แล้ว
ครับ
แล้วออกออกหน่วยอย่างเป็นไรพองคะ
ครับตอนนี้จอและติดละ ติดกำลังบานกำลังเห็นเม็ดแล้วครับ
อ๋อ
นี่แหละที่บอกว่าต้องไปลองกับ
อืม
อ่าเสียดายเสียดายถ้ามันอยู่ใกล้ๆจะเอาไปดูเลยตอนนั้น
อันที่โจทย์ยากๆอ๋อ
เปรียบเทียบกับสวนข้างเคียงเนี่ยตอนนี้ใบเขาเสาละของเขาเนี่ยอยู่ได้สบาย
อ๋อ
อืม
อ่ะ